ตอนนี้เป็นเวลาช่วงก่อนค่ำนะคะ ประมาณสักเกือบ6โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ ไฟหน้าบ้านเนี่ยเปิดพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้มืดแล้ว แล้ววันนี้นะคะ บ้านเราเนี่ยก็มีนอกจากผู้กองที่เลี้ยงดูน้องๆแล้วเนี่ย ก็จะมีน้องโลมานะคะ ก็เป็นวันที่ผู้กองจะบอกข่าวดีข่าวหนึ่งสำหรับผู้กองนะคะ ที่เลี้ยงลูกชายมาจนโตป่านเนี้ย น้องโลมาจะบวชนะคะ แล้วพอดีน้องโลมาเนี่ยเพิ่งเรียนจบแล้วผู้กองเนี่ยเห็นพ่อกับแม่ผู้กองเนี่ย อายุมากแล้วนะคะ อายุ 86 87 กันแล้ว คุณพ่อเนี่ยอายุ 87 คุณแม่เนี่ยอายุ 86 นะคะ คุณพ่อก็เริ่มหลงแล้ว แล้วถ้ารอปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อจะจำหลานจำลูกไม่ได้นะคะ ก็เลยคุยกับน้องโลมาว่าจะบวชไหม พอดีน้องโลมาเนี่ยก็เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะคณะรัฐศาสตร์นะคะ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็วิชาโทภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งในการที่น้องโลมาเรียนจบด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วยนะคะ ก็เป็นความภูมิใจของผู้กองว่าลูกเนี่ยมีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นหน้าที่ตามประเพณีไทยนะคะ ที่ลูกชายเนี่ยจะต้องบวช จะทดแทนหรือไม่ทดแทนผู้กองไม่ได้สนใจเลยนะคะ บุญคุณที่เราเลี้ยงเขามาเนี่ยผู้กองไม่ได้สนใจตรงนี้เลยนะคะ ก็คิดถึงคุณตาคุณยายเขาที่ช่วยผู้กองเลี้ยงเขามานะคะ นอกจากคุณตาคุณยายแล้วก็จะมีพี่ชาย ผู้กองมีพี่ชาย2คน มีน้องชาย2คน มีพี่สาวอีก2คนนะคะ ทุกคนก็ร่วมยินดีกันหมดนะคะ แล้วเดี๋ยววันพฤหัสบดีที่จะถึงเนี่ยน้องโลมาเนี่ยก็จะต้องเข้าไป อยู่วัดนะคะ เพื่อ บวชเรียนท่องจำ บทสวดต่างๆนะคะ เพื่อจะบวชเพื่อจะอุปสมบท ก็ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันในการบวชของน้องโลมาในครั้งนี้นะคะ แล้ว1พรรษาต่อจากนี้ไปนะคะ ผู้กองก็จะต้อง ดูแลน้องๆทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้องๆตำรวจคนอาจจะมาช่วยผู้กองในการดูแลน้องๆนะคะ ก็ตัวนี้คือแม่ทรายแก้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้กองเนี่ยก็ให้ช่างเนี่ยนะคะ มาดูเรื่องประตูนะคะ ที่จะล็อก เพราะว่าน้องๆเนี่ยสามารถเอามือเนี่ยเลื่อนไปได้ เพราะฉะนั้นจะต้องทำกุญแจเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้มาสำรวจ มุ้งลวดในบ้านที่มันหลุดแล้วก็ขาดนะคะ เพราะว่ายุงเยอะมาก อันนี้กรงของน้องหมานอนนะคะ น้องหมาเนี่ยก็มีซนตะกุย มุ้งลวดขาดบ้าง วันนี้ผู้กองก็เลยอยู่ดูแลช่าง แล้วให้น้องโลมาเนี่ยเป็นคนพาน้องๆไปหาหมอที่โรงพยาบาล น้องๆที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องหมูสามชั้นนะคะ น้องฟ้าหลังฝน แล้วก็แม่โดโซนะคะ น้องโลมาก็พาไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้ว กว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยก็2ทุ่มกว่าแล้ว ปรากฏว่าตอนน้องๆตัวอื่นเนี่ยเข้าบ้านไปหมดแล้วนะคะ เหลือแม่ทรายแก้วเนี่ยหลงอยู่นะคะ หลงหูหลงตาอยู่ เพราะว่าตัวสีดำแล้วก็แอบอยู่บนชั้นไม้ข้างบนนั้น เราก็เลยจะต้องเปิดบ้านกันใหม่นะคะ เปิดประตูบ้านกันใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สเปรย์น้ำฉีดพ่นให้แม่ทรายแก้วเข้าบ้านไป ตัวนี้คือแม่โดโซนะคะ แม่โดโซเนี่ยอยู่ในฝั่งของน้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ ก็ ต้องไปฉีดยากระตุ้นภูมินะคะ อาการดีขึ้นแล้ว เราก็จะมีน้องหมูสามชั้น น้องฟ้าหลังฝนที่อาการปากเจ็บทั้งคู่เลยนะคะ ก็อาการเริ่มดีขึ้นเนี่ยถึงเวลาที่น้องโลมาก็เอาสเปรย์พ่นนะคะ ฉีดแล้วก็ต้อนน้องๆเข้าไปในบ้านแล้วก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาโดยเฉพาะน้องแก๊งแมวดำ3ตัวเนี่ยแม่สายแก้วพ่อปลาดุกแล้วก็ลูกดาวเนี่ยเขาจะรู้ว่าถ้าเข้าประตูนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะไปสู่บ้านที่เขาเคยอยู่นะคะ ก็เข้าไปในบ้าน แล้วก็ในเวลาปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ออกมานอนในชั้นไม้นอกบ้านกันอยู่แล้วนะคะ ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็ดูผ่อนคลายมากขึ้น ทั้งพ่อปลาดุกเอ่ยน้องลูกดาวเอ่ยแล้วก็แม่สายแก้วนะคะ ก็ออกมานอนบนชั้นไม้ชอบมาอยู่ในกรงยักษ์มาฟังเสียงนกมา สูดบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติในกรงยักษ์นอกบ้านนะคะ น้องๆแก๊งแมวดำทั้ง3ตัวเนี่ยก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกับน้องแมวตัวอื่นนะคะ ส่วนกับคนเนี่ยอาจจะยังเกลียดยังไม่ชอบไปก่อนไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเจออะไรที่มันเลวร้ายมาก่อนนะคะ ก็เลยเกลียดคนมากๆนะคะ ก็ต้องใช้เวลาให้เวลากับเขานะคะ ว่าคนดีๆก็มีเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็คนใจดีก็มีคนใจร้ายก็มีก็ให้เขาค่อยๆแยกแยะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะคะ ส่วนลูกของแม่แคมป์นะคะ ตัวที่เป็นตัวเมียเนี่ยที่ผู้กองเขาบอกว่าหายไปเนี่ย เขากลับมาแล้วนะคะ วันนี้แล้วผู้กองเนี่ยพรุ่งนี้ผู้กองนัดหมอนัดคิวหมอไว้ว่าจะจับลูกตัวนี้ของแม่แคมป์ไว้เอาไปทำหมันนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ถามชื่อว่าชื่ออะไร ผู้กองก็เลยบอกหมอไปว่าชื่อยูโรแล้วกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวที่กำลังกินอาหารในชามข้าวเนี่ยเป็นน้องหมาเพศเมีย เป็นลูกของแม่แคมป์ซึ่งหายไปเป็นสัปดาห์เป็น 2-3 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่ผู้กองเล่าในคลิปเนี่ยจะเห็นแต่ลูกตัวผู้เนี่ยมากับแม่แคมป์ตัวทีนี้พอเขามาเนี่ยนะคะ ผู้กองก็เอาไงดีพรุ่งนี้นัดหมอไว้แล้ว จะทำยังไงจะจับตัวเขาได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เขาหายไป2สัปดาห์เนี่ยมันเหมือนห่างเหินการให้อาหารไปนาน เขาก็เริ่มไม่ค่อยไว้ใจผู้กองเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสามารถจับตัวได้ลูบหัวได้นะคะ อันเนี้ยพอเจอเขาก็ดีใจนะคะ เพราะกะว่าจะต้องจับตัวให้ได้แล้วเอาไปทำหมันในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยเอาอาหารแมวที่เป็นกระป๋องเนี่ยเท่าที่คว้าได้เนี่ยมาป้อนก่อน แล้วพยายามหลอกล่อให้เขาเข้ามาใกล้นะคะ เผื่อจะได้จับเนื้อต้องตัวเขาได้ ตัวสีดำอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นน้องบอดี้การ์ด ซึ่งไปไหนกับแม่แคมป์เนี่ยไปเป็นคู่หูกันตลอดเลยนะคะ นี่เป็นหมาของเพื่อนบ้าน หมาของเพื่อนบ้านเนี่ยเวลาที่ผู้กองเทอาหารไว้เนี่ย ผู้กองก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาเนี่ยกินอิ่มไหมนะคะ แต่เขาจะมากินด้วยตลอดก็เลยเทเผื่อแบ่งปันกันไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็เหมือนรู้นะคะว่าผู้กองเนี่ยพยายามจะจับตัวเขาให้ได้ เขาก็เดินหลบหลีกหลีกหนีนะคะ ผู้กองก็เปลี่ยนเหยื่อและวันนี้ไปซื้อเนื้อไก่มาเพื่อจะหุงข้าวให้น้องหมาในบ้านกับแม่แคมป์นี่แหละ แล้วก็เลย เอาถ้าจะไปต้มอีกช้าเสียเวลานะคะ ก็เลยลองล่อด้วยไก่อกไก่สดๆกันดูก่อน
มา มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ยอมมาให้มาแล้วแล้วแล้วแม่แคมมาแล้วมาแคมมาแล้วไม่ให้กินหรอกไม่ให้กินแม่จะหลอกลูกนี่เอาตัวนี้มาตัวนี้มามาใกล้ๆสิ มาใกล้ๆสิมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆอีกมาใกล้ๆอีกมาใกล้ๆอีก เดินมาอีกแม่แคมไม่ต้อง แม่จะหลอกลูกอ่ะมาใกล้ๆมาใกล้ๆสิไม่ไว้ใจเอามาใกล้ๆหน่อย เอามาใกล้ๆหน่อยเร็วแม่แคมไม่ให้กินมาใกล้ๆเธอมา เธอมาเธอมาเธอมา เธอมาเธอมาเอาไหมอยากกินไหม อ่ะอยากกินไหมอ่ะอยากกินไหมอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอยากกินไหมนี่นี่นี่แม่แคมได้อ่ะหนูเข้ามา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 อีก เข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีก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 เข้ามาเข้ามาอ่ะเข้ามาตรงนี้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 เร็วมาตรงนี้ อ่ะมาดิเร็ว แม่แคมไม่ให้อ่ะถ้าหนูอยากกินหนูเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกไม่ยุ่งอ่ะอยากกินเข้ามาอยากกินขยับเข้ามา เข้ามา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  อ๋ออย่ากัดแม่อย่ากัด อย่ากัดลูก
เป็นฝาครอบกล้องนะคะที่แตกนะคะผลจากการดักลูกของแม่แคมป์เนี่ยนะคะไม่ได้ง่ายเลยก็เลยพอตอนแรกผู้กองก็สงสัยเอ๊ะทำไมพอถ่ายภาพใหม่เนี่ยทำไมภาพมัวนะคะปรากฏว่ามาดูที่หน้ากล้องนะคะก็ปรากฏว่าฝาครอบกล้องนะแตกไปแล้วนะคะก็เลยทำให้ภาพมัวแบบนี้แล้วแถมผู้กองอ่ะโดนลูกของแม่แคมป์เนี่ยกัดตรงข้อมือนะคะแต่ว่าไม่เข้านะคะรู้สึก เป็นแผลถลอกนิดนิดเดียวแล้วก็ผู้กองก็เอาสบู่รีบขึ้นบ้านเอาสบู่ฟอกนะคะแต่ปรากฏว่า เลยทำให้ลูกแม่แคมป์เนี่ยตกใจแล้วก็ยิ่งกลัวแล้วก็ยิ่งเตลิดไม่ยอมเข้าบ้านนะคะทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใจเอาเนื้อไก่เนี่ยไปต้มนะคะระหว่างที่ต้มเนี่ยภาพอาจจะมัวๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ น้องโลมาก็ไม่อยู่บ้านน้องโลมาจะกลับค่ำหน่อยนะคะแล้วก็ กว่าผู้กองจะหาวิธีแก้ไขกล้องได้นะคะก็เลยใช้เวลาพักใหญ่แล้วก็พยายามระหว่างนี้ก็พยายามไม่ละความพยายามที่จะหลอกล่อเขายังไงพยายามต้อนหมาในบ้านเนี่ยเข้ากรงนอนไปหมดเรียบร้อยแล้วเหลือน้องไซโยกตัวเดียวแล้วก็เลย เนี่ยตอนนี้น้องไซโยกยังน้องรอนยังอยู่น้องพอตเตอร์ยังอยู่ก็เลยทำให้หมากลุ่มนี้กลัวไม่อยากเข้ามาในบ้านแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยผู้กองก็ต้อนน้องๆทั้งหมดเนี่ยเข้ากรงมุ้งลวดนอนไปแล้ว ก็ทำให้แม่แคมป์เนี่ยเริ่มไว้ใจแล้วก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ
เลย มาหนูเข้ามาเร็วมากินไก่มา มาเร็วมาเข้ามาต้องการตัวที่ปากประตูน่ะ อ่ะมาเข้ามาลูกมามาเลย มากินไก่มามาลูกมาหิวเข้ามาเลยมาลูกมาเร็วเร็วมา มาหนูมาหนูมาแล้ว มา
พอดึกๆเนี่ยน้องโลมาก็กลับมาตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะน้องผู้กองก็หวังจะให้น้องโลมาเนี่ยช่วยต้อนน้องหมาตัวเมียน้องยูโรตัวนี้นะคะเข้ามาในบ้านเขาก็เริ่มกลัวแล้วเพราะว่าตอนหัวค่ำเนี่ย
ถูกผู้กองเนี่ยขย้ำคอเพื่อจะลากเขาเข้าบ้านนะคะเขาก็เริ่มกลัวแล้ว ตอนนี้น้องโลมาผู้กองก็บอกให้น้องโลมาหลอกล่อทั้งหมดเนี่ยให้เอาหม้อไก่ต้มไก่เนี่ยเข้าไปในบ้านนะคะแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ผู้กองไปพอจังหวะที่น้องยูโรเข้าไปกินไก่ในหม้อเนี่ยผู้กองก็รีบเลื่อนประตูปิดน้องยูโรเนี่ยก็กระโดดหนีได้ทันนะคะเนี่ยจังหวะนี้ที่เขาเข้าไปกินนะผู้กองก็รีบเลื่อนประตูปิดอยู่รอบนึงแต่ว่าสุดท้ายทั้งคืนก็ไม่ได้น้องยูโรนะคะแล้วแถมตอนเช้าเนี่ยผู้กองก็ต้องโทรไป ขอโทษคุณหมอแล้วก็ขอยกเลิกการทำหมันไปก่อนเพราะว่าไม่สามารถจับน้องยูโรได้นะคะก็ต้องใช้ความพยายามต่อไปนะคะเดี๋ยวผู้กองจะต้องจับน้องยูโรไปทำหมันให้ได้เพราะว่าเป็นน้องหมาเพศเมียนะคะเป็นลูกของแม่แคมแล้วเดี๋ยวจะท้องขึ้นมาอีกนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เหมียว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 ชบา ชบาไปไหนวะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เรียกปุ๊บมาปั๊บเรียกปั๊บมาปุ๊บเรียกปุ๊บมาปั๊บเรียกปั๊บมาปุ๊บเอาคืนแล้ว